อึ๊บ สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะพามาออกกำลังกายสำหรับ อยู่บนที่นอนหรือว่าเราตื่นนอนแต่เช้าออกกำลังกายจะได้ให้ร่างกายสดชื่นครับอันดับแรกเราตื่นนอนเสร็จเราก็ต้องเหมือน ยืดเหยียดร่างกายให้รู้สึกว่าร่างกายเราพร้อมที่จะ ทำกิจกรรมต่างๆผมท่าแรกก็คือกางแขนเรา อ่าแล้วบิดตัวไปด้านข้าง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบแปดเก้าสิบอ่าย ข้างนะครับผมอึ๊บ แปด เก้า สิบอ่าตอนนี้เพราะว่าที่นอนจะเป็นตัวที่ support หลังเราได้ดีส่วนมากเราจะเล่นตัวที่นอนเล่นซะส่วนใหญ่ก็คือหน้าท้องกอดหัวเข่าครับผม ดึงหัวเข่าเข้ามาชิดค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ แปด เก้า สิบอ่ะ ชันเข่าข้างขวาเหยียดขาซ้ายออกไปขาตึง ยกขึ้นและจับที่ น่องหรือข้อเท้าค้างไว้แปด เก้า สิบอ่ะอีกข้างหนึ่งนะครับอึ๊บ ดึง แปด เก้า สิบอ่ะ สุดท้ายรีแลกซ์ร่างกายนอน ยืดแขนไปด้านบนให้สุดปลายเท้าปกติค้างไว้นับลมหายใจเข้าสิบครับผม สามสูดลมหายใจเข้าเป่าสี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะแปด เก้า สิบอ่ะตอนนี้เราสามารถทำคนเดียวหรือว่าใครที่มี ภรรยาหรือมีคนที่นอนด้วยเราสามารถชวนมาออกกำลังกายได้ผมท่าแรกก็คือ Crunch ตอนนี้เราจะทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซตจำนวนทำ สามถึงห้า เซตนะครับผมพักพักระหว่างเซตตัวนี้ก็คือให้พักประมาณ สิบห้า วิถึงยี่สิบ วินะครับผมต่อเซตอ่ะพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง เอ๊บเป่า หนึ่งสูดลมหายเข้า สองเอ๊บ สาม สี่ ห้าหายใจเข้าเป่าลมออกหก เป่าเจ็ด แปด เอ๊บ เก้า เอ๊บสิบห้าว่า สี่ เอ๊บสาม เอ๊บสอง เอ๊บ หนึ่งสุดท้ายเอ๊บเป่าลมยาว ครบหนึ่งเซตเราเหยียดขาทั้งสองข้างออกยืดมือขึ้นด้านบน ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเราถูกยืดเป่าลมออกยาวๆหายใจเข้าสามครั้งแล้วเป่าหายใจออกสามครั้งครับผมสูดลมให้เข้า เป่า หนึ่ง สองสุดท้าย สามตัวนี้อย่าลืมทำอย่างละสามเซตนะผมต่อไปท่าที่สองก็คือ V Crunch ยกขาสองข้างขึ้นมือทั้งสองข้างเหยียดไปด้านบน เหยียดขาออกไปตรงพับขึ้นพับขาขึ้นมาพร้อมเอามือแตะที่หน้าขาพร้อมกันครับผมอึ๊บเป่า หนึ่งอึ๊บ สอง อึ๊บ สาม อึ๊บ สี่สูดลมหายเข้าลึกๆออกแรงเป่าลมห้า อึ๊บ หก อึ๊บ เจ็ด ป่ะแปดนิดเดียว เก้า อึ๊บห้าครั้งครับผม สี่มาอึ๊บ สามอึ๊บ หนึ่ง สองอึ๊บ หนึ่งอึ๊บ ศูนย์อึ๊บอ่าโอเค เหยียดแขนเหยียดขาออกครับผมหายใจเข้าออกเหมือนเดิมปกติเพื่อยืดตรง กล้ามเนื้อตรงหน้าท้องให้ถูกยืดครับผมอย่าลืมทำครับผม สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งทำ สามถึงห้า เซตนะครับพักระหว่างเซต สิบห้าถึงยี่สิบ วิ อ่าท่าที่สองเสร็จแล้ว ต่อไปท่าที่สามนะครับก็จะเป็น bicycle crunch ก็คือ หายใจเข้าลึกผ่อนคลายยกขาสองข้างขึ้น ตอนนี้ผมเราทำ ข้างขวาก่อนนะครับผม ศอกขวาแตะเข่าซ้ายนะครับหนึ่งสองอึ๊บ ยี่สิบครั้งครับตัวนี้อึ๊บ สี่มา สาม สอง หนึ่งอึ๊บโอเค เสร็จแล้วหายใจเข้าลึกๆอ่าแขนยืดขึ้นเหมือนเดิมผมเพื่อ ให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลาย ตัวนี้เราจะดีที่สุดเพราะว่าที่นอนเราจะ support หลังเรามันขึ้นตามรูปกระดูกสันหลังเราผมช่วย support แรงทุกอย่าง อ่ะ หายใจเข้าลึกๆอ่ะครั้งสุดท้าย อึ๊บอ่ะท่าสุดท้ายครับผมก็คือ glute bridge อ่ะวางเท้าทั้งสองข้าง ชันเข่าขึ้นวางเท้าให้อยู่ช่วงหัวไหล่ อ่ามือวางข้างลำตัว ยกสะโพกขึ้นครับผมค้างอึ๊บ ลงแตะแล้วขึ้นเป่าเลย ลมเข้าอึ๊บเป่า อึ๊บ สิบห้าถึงยี่สิบครั้งเหมือนเดิมนะผมทำสามถึงห้าเซต พักระหว่างเซตนะครับผมสิบห้าถึงยี่สิบวิตัวนี้อึ๊บ แปดมาครึ่งทางแล้วก็ สิบหายใจเข้าลึกออกแรงเป่าลมเอ็ด สอง สาม สี่ อึ๊บสิบห้า โอเคพอเราทำครบเสร็จทุกท่าแล้วก็ยืด ปล่อยลมออกยาวๆอ่ะพอเราทำครบเสร็จแล้วนะผมต่อไปก็จะเป็นการ คูลดาวน์ ก็คือยกเข่าซ้าย ยกเข่าขวาขึ้น เข่าซ้ายพับเข้ามา ตอนนี้ใช้มือดึงเข้าเหยียดไปเท้าซ้ายไปด้านหน้า นับถึงสิบผมแปดเก้าสิบอีกข้างหนึ่งครับผมอึ๊บ ดึง เหมือนเดิมครับผม หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเอาขาขวาครับผมพาดบนเข่าซ้ายและเอามือสอด ระหว่างขาและดึงเข่าซ้ายเข้ามาครับผม เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะอีกข้างหนึ่งครับผมเหมือนเดิม อึ๊บดึงอึ๊บ เจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะ ชันเข่าขึ้นขาซ้ายมา เหยียดจับแล้วผมถ้าใครตึงได้ก็ตึงถ้าใครตึงไม่ได้จับที่ข้อเท้าหรือตรงน่องก่อนครับผมว่าให้กล้ามเนื้อตรงนี้เราถูกยืดเยอะๆให้เข่ารู้สึกตึงอ่ะ โอเคอีกข้างหนึ่งครับอึ๊บ ดึงตัวนี้อึ๊บอ่ะ แปดเก้าสิบต่อไปผมดีดตัวขึ้นมาอึ๊บ เหยียดขาไปด้านหน้า เอาเข่าซ้ายมาพาดขาขวาครับผมอ่ะดึงแล้วบิด อ่ะ เจ็ดแปด เก้าสิบอ่ะอีกข้างนึงครับผม อึ๊บ ดึง เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะฝ่าเท้าประกบครับ เหมือนกับตัวนี้จะเป็นท่าผีเสื้อเหมือนกัน ขยับ ตรงสะโพกเราผมขา พับขึ้นพับลงแล้วผมอ่า ทำไปเรื่อยๆครับผม ให้รู้สึกผ่อนคลายค่อยๆผ่อนแรงกล้ามเนื้อเราจะได้ถูกยืดนะครับ อ่ะ อ่ะ โอเคสุดท้ายนั่งขัดสมาธิแล้วครับผมแล้วก็ยืดบิดลำตัว อ่ะอีกข้างนึงครับผม สุดท้ายยกแขนขึ้นสูงเป่าลมออกยาวๆแล้วลงอ่ะอีกสองครั้งครับผมสูดลมไม่เข้าเป่า อ่ะสูดลมไม่เข้าลึก โอเคสุดท้ายดึง อ่ะ สำหรับวันนี้นะผมการออกกำลังกาย ที่อยู่บนที่นอนนะผมผมฝากช่องทางติดตามพวกเราเทรนเนอร์ของ The Win Fitness Facebook Instagram YouTube Channel ช่อง The Win Fitness พวกเราจะทำคลิปที่มีความหลากหลายในการออกกำลังกายมาให้ ทุกท่านได้ทำตามทุกวันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ พวกเรา ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ